เป็นของสภ.ชุมแพสภ.ชุมแพ จริงๆแล้วการการมายืนดักแบบนี้มันไม่เหมาะนะครับ เพราะจุดตรวจคุณอยู่ตรงนี้ จุดตรวจอยู่ตรงนี้ แต่พากันมายืนตรงนี้มันไม่เหมาะ นะ นี่เป็นโค้ง พอเลี้ยวโค้งมาพากันมายืนดักอย่างเงี้ย เหมาะไหม เหมาะก็เหมาะนะเออเพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่โรงพักนี่รั้วโรงพัก นี่แล้วก็มายืนดักกันอย่างนี้ แต่จุดบริการเขาอยู่ตรงนี้นี่จุดบริการเขาอยู่ตรงนี้ จุดบริการอยู่ตรงนี้ แต่พากันมายืนดักอยู่ตรงนี้มันคืออะไร เดี๋ยวจะพาไปสอบถาม ดู พากันยืนดักอย่างนี้ เป็นทางโค้งนะเป็นไฟแดงมา มายืนดักอย่างนี้ พากันยืนดักเอาเลยนะ จุดบริการเขาอยู่ตรงนู้นโน่นจุดบริการอยู่ตรงนู้นนะครับนะจุดบริการ แต่อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยมายืนดักนี้คืออะไร ไปพาไปดู นู่นจุดบริการประชาชน แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าจุดยืนดักเนี่ยจุดยืนดัก นะครับ เพราะมันเป็นหัวโค้งนี่หลุดโค้งมานะ หลุดโค้งมาปุ๊บแล้วก็มายืนดักอยู่ตรงหัวโค้ง อันนู้นน่ะเขาเรียกจุดบริการแต่อันเนี้ยเขาเรียกจุดยืนดัก นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับว่าเพราะนี่โรงพัก โรงพักอยู่ข้างหน้าเลยนะ ยืนกันพากันมายืนได้แบบนี้เลยยืนดักเอาตรงหัวโค้งแบบนี้แหละ ง่ายดี สะดวกดี ไม่รู้ว่าพากันติด body cam กันหรือเปล่า นะครับพากันยืนอยู่ตรงหัวโค้ง ก็คืออยากอยากอยากเล็งเป้าหมายคันไหนก็เล็งอ่ะเออนะครับ อย่าอย่าไปเรียกว่าจุดบริการนะตรงนี้ไม่ใช่จุดบริการเขาเรียกว่าจุดยืนดัก <coughs> ผมยืนยันได้เลยว่าตรงนี้คือจุดยืนดักนะครับ เพราะจุดบริการมันอยู่ตรงนู้นนู่นจุดบริการ แต่ที่ยืนกันอยู่เนี้ยเนี่ยนี่คือจุดยืนดักของสภ.ชุมแพครับ เป็นสี่แยกไฟแดงหัวโค้ง นี่ แล้วปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่มี body cam กันเลย คำสั่งผบตรสั่งขี้มูกจริงๆผบตรนี่สั่งขี้มูก ลูกน้องแต่ละที่แต่ละที่นี่โอ้โห เจอที่ไหนถามว่าปฏิบัติตามระเบียบตามคำสั่งไหม ไม่มีหรอกฝัน อ่ะ เนี่ย body cam อยู่ไหน นู่น body cam อยู่ไหนอันนั้นนะเพิ่งกดเมื่อกี้เนี่ย แล้วเรียกแล้วเรียกเขาเป่าไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ยไม่เรียกมายืนดักเป่าเขาไม่รู้กี่คนกี่ครั้งแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูสองคนนู้น นี่นี่ก็เพิ่งโดนกดกดเปิด body cam เมื่อกี้ นี่มายืนกันอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่มีนะอันนี้ก็ไม่มี body cam นะ แต่ก็มายืนปฏิบัติหน้าที่ได้ <coughs> อันนี้อันนี้ก็ไม่มี body cam ใช้โทรศัพท์แทนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
โอเค
ครับ
อันนี้ อันนี้ ผู้กำกับต้องรับผิดชอบ
ครับ
เพราะว่าผู้กำกับจะต้องเป็นคนหาอุปกรณ์ให้ลูกน้องก่อนออกมาปฏิบัติหน้าที่แต่อุปกรณ์ไม่พร้อมแต่ผู้กำกับให้ลูกน้องใช้โทรศัพท์แทน
ครับ
แสดงว่าสภ.ชุมแพนี่ ผู้กำกับไม่ดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของลูกน้องเลยนะครับ คำสั่งผบตรเนี่ยเขาให้หาอุปกรณ์ให้ครบถ้วนก่อนที่จะให้ลูกน้องมาปฏิบัติหน้าที่ แต่เชื่อไหมว่า สามสี่ คนน่ะ มี body cam อยู่คนเดียวสามคนน่ะไม่มีเลย แต่มายืนดักซุ่มอยู่หัวโค้ง สุดยอดมาก อันนี้เขาเรียกจุดอะไรนะตรงเนี้ย
อะไรนะครับ
ตรงเนี้ยที่ยืนอยู่นี่เขาเรียกจุดอะไร
ตรงนี้เป็นเป็นสี่แยกไฟแดงครับ
นั่นแหละที่พี่มายืนกันเนี่ยความหมายของพี่นี่คือความหมายของของเรานี่คือเขาเรียกจุดอะไร
อ๋ออันนี้ก็คืออยู่หน้าโรงพักครับ
อันนู้นจุดบริการใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่แต่มายืนกันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าจุดอะไรมันมีจุดตรวจจุดสกัดอันนี้เขาเรียกจุดอะไร
เอาแล้วผมมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอครับพี่
มันไม่เหมาะสม เพราะมันเป็นหัวโค้ง
ครับ
การที่คุณจะมาเรียกใครตรวจเนี่ยมันจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยไม่ใช่ว่าจะมาดักหัวโค้งตรงไหนก็ได้
คืออย่างนี้นะครับพี่คือ
ครับ
คือพวกผมอ่ะก็ปัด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 หน้าที่เนาะ
ปฏิบัติหน้าที่
ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของของของเจ้าหน้าที่ตำรวจ คือผม
ตำรวจจะใช้ดุลพินิจไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ครับพี่คือพวกพวกผมน่ะไม่ ไม่ได้ว่าจะมาตรวจอะไร แบบนั้น
นี่ผมเห็นยืนเรียก มอไซค์คันไหนมาพากันดักพากันดักมันเหมาะสมไหมมันไม่เหมาะสม
ไม่อันนี้ผมเพิ่งมานะครับพี่
เราเพิ่งมาแล้วแล้วที่เรียกตรวจสองคันไปเมื่อกี้ล่ะใครเป็นคนเรียกตรวจ
ผมเพิ่งมาใช่ครับ อันนี้ผมผมไม่ทราบครับ
ไม่ทราบแต่แต่ยืนอยู่ด้วยกันสี่คนเนี่ยนะ
ไม่ไม่ตอนตอนแรกพี่เห็นผมผมหรือเปล่าล่ะ
ผมเห็นยืนอยู่สี่คนเนี่ยแล้วก็เรียกตรวจมอไซค์ไปแล้วผมขี่ผ่านชะลอดู
ครับ
แล้วผมก็ลงไปจอดกลับมาก็ยังมีการเรียกต่ออีก
อ๋อก็เรียกตรวจสอบเรียกเด็กตรวจสอบดูเฉยๆครับแต่
ผมถึงบอกไงว่าบริเวณที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแล้วการที่คุณจะไปเรียกตรวจใครเนี่ยมันต้องมีการบันทึกภาพ
ครับ
แล้วผมถามว่าสามคนเมื่อกี้เนี่ยไม่มี body cam สักคน แล้วไอ้คนที่ถือปืนเมื่อกี้เห็นผมถึงเปิดกล้องมันคืออะไร มันโปร่งใสไหม
ก็พวกผมก็ทำงานตามหน้าที่ของพวกผมนะครับพี่ครับ
ผมเข้าใจหน้าที่แต่การปฏิบัติหน้าที่ของพวกคุณมันไม่โปร่งใส อย่าเอาความเคยชินดิความคนเคยชินไม่เอา
มันไม่โปร่ง มันไม่ เดี๋ยวครับ มันไม่โปร่งใสยังไงครับพี่
ผมถามเลยอะ ในสายตาในสายตาประชาชนนะ
ครับผม
พรบป้องกันการทรมานและทำให้บุคคลสูญหายเขาระบุว่าอย่างไรมาตรายี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เอา แล้วพี่มาถามผมทำไมอ่ะคือตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าเวรผมก็ทำงานของผม
ก็ผมถามนี่ไงว่าคุณคุณถามผมว่ามันไม่โปร่งใสยังไงผมถึงถามไงว่าในเมื่อพรบเขาออกมาบังคับให้คุณมาปฏิบัติหน้าที่มันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างผมถึงถามไงว่ามันโปร่งใสตรงไหน
ใช่ไหมพี่ ครับ คือพวกผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนี่ย
เอาแล้วแล้วแล้วเรียกเรียกตรวจเรียกคนเขาสองคนไปเมื่อกี้อะไม่ไม่ได้ทำอะไรเหรอ
เอา ผมเพิ่งมาครับพี่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาตรวจอะไร
ยืนอยู่ด้วยกันสี่คนเมื่อกี้เนี่ยนะ
เอา ผมผมก็เพิ่งเจอพี่นี่
เอาเอาเอาเป็นว่ามึงคุณเปิดกล้องตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดกล้องตลอดใช่ไหม
ไม่คือผมเพิ่งเปิดเมื่อ
เมื่อเมื่อตอนผมเดินมา
ไอ้ ไม่ก็ผมขี่รถมาจอดแล้วผมก็เปิดแล้วผมก็เดินมานี่
แล้วก็เดินมาแล้วแล้วแล้วที่รุมกันสี่คนเมื่อกี้ไม่มีเราใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเคไม่มีเราไม่เป็นไร
ครับ
โอเคตามนั้นนะครับ แต่มีการยืนลุมนะผมยืนบันทึกภาพตั้งนานแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับสภ.ชุมแพเพราะอะไรรู้ไหมฮะ นี่คือโรงพักเนี่ยโรงพัก มันคือโรงพักจริง แต่จุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณมันอยู่นู่น แล้วคุณมายืนทำอะไรกันตรงนี้ โอ้ สุดยอด ฝากผู้กำกับสภ.ชุมแพนะครับ ลูกน้องบอกว่ามาปฏิบัติตามหน้าที่ แต่ผมเชื่อว่าผู้กำกับสั่งให้มาอำนวย การที่จุดบริการนะครับ ผมเชื่อว่าผู้กำกับไม่ได้สั่งให้ลูกน้องมายืนดักหัวโค้งหรอกนะแต่เมื่อกี้ลูกน้องมายืนดัก